CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Cinema Cafe ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีป้าหมูสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
จ้า
เจอกันอีกนะคะในรายการ
จ้า
Cinema Cafe
เออ
มาชักชวนดูหนัง
เออ
นะส่วนดิฉันก็ไม่ไปไหนนะ ยังคงยึดครองพื้นที่ของ Netflix ไม่เลิกฮะ
สัป สัปดาห์นี้ก็ขอ Netflix ด้วยอ๋อ
อ่าของป้า Netflix เหรอ อ่า
Netflix สิจ้าแม่คุณนี่ช่วงนี้ช่วงนี้หยุดหยุดยาวนะ
แน่นอนอ่า
สัปดาห์ที่แล้วก็หยุดยาวนะ สัปดาห์นี้ก็หยุดยาวนะ
อ่าใช่
อืม
นี่ยังคิดว่าเอ๊ะถ้าให้รีวิวหนังจากโรง
อืม
<laughs> หนังจริงๆนี่
อ่า
ตอนโควิดก็ลำบากกันนะ
โอ้ย
อ่ะ
โควิดโรงหนังปิดเลยนะ
ก็ใช่ไง
แล้วคือ
แล้วมันก็มีผลกระทบยาวมาว่าอุตสาหกรรมทำหนังเขาก็อาจจะแบบไม่สามารถผลิตหนังได้เหมือนเดิมว่ามันก็ต้องมีใช่ไหม
อืม อ่า
ขาดช่วงอะไรไป
เออ
นี่ก็ยังต้องเขาเรียกอะไรขอคารวะให้กับพวกสตรีมมิ่งทั้งหลายช่องอื่นๆนี่เออเขาเรียกอะไรอ่าช่องที่เขามีไม่ว่าจะเป็นเนี่ย
ถูก
Netflix เอยหรือแบบพวก
อืม
Disney Plus
ถ้าไม่มีโควิดนะ
Hotstar เอช บีโอ อะไรอย่างเงี้ย
ฉันไม่มี Netflix ที่บ้านหรอก
อ๋อ
จริง นึกออกไหมเออ
เออใช่
พอ พอมีโควิดดูหนังได้ฉัน Netflix เลย
พอป้าก็ติด
เออ ติดเลยแล้วดูคุ้มมากเลย
หลังจาก
<laughs> กลายเป็นยาเสพติดไป
เพราะของดิฉันน่ะติดก่อนไงก็คือหมายถึงว่ามีมีมาก่อนมีมาได้ดูก่อนเนาะ
เออ เออ อืม
อ่ะทีนี้ก็พอดีว่าอ่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นซีรีส์เหมือนกันเพราะว่า
อืม
ลากยาวมาตั้งแต่ช่วงสงกรานต์วันนี้ช่วงสงกรานต์ก็หยุดยาวเนาะไม่ได้แบบไม่ได้ไปไหน
อืม อืม
ก็พอมีเวลาที่จะแบบได้ดูซีรีส์ที่มันแบบ
อืม
ที่มันเขาเรียกอะไรได้รับการรีวิวว่าดีอะไรเงี้ยนะดิฉันก็ได้กดดูบ้างอะไรบ้างเนาะ
อ่า อ่า
อ่าอ่าสำหรับซีรีส์สัปดาห์นี้จะเป็นซีรีส์จากปกติเราก็จะรีวิวซีรีส์เกาหลีเป็นเรื่องปกติเนาะเกาหลีเขาก็มาแรงแซงทางโค้ง
เออ เออ ฉันน่ะติดเกาหลีจริงๆ
จริงๆนะใช่ไหมอ่า
เออฉันไม่ค่อยอยากดูซีรีส์ฝรั่ง
อ๋อของดิฉันก็ดูหมดไม่ว่าจะอะไรไปอะไรมาดูทุกอย่างที่เขาบอกว่าสนุกนะสำหรับสัปดาห์นี้เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่ดูเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมี
อืม อ่า
background ฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิ
ที่คุณกำลังจะไป
ที่แบบเอออยากจะไปอยากจะไปได้เห็นอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็อ่ะรีวิว
ไอ้ยา
อ่าหลายคนบอกว่าดีมาก ก็เลยดู
เออเออเออ
นะสิบตอนเหมือนกันนะ มันก็ไม่ไม่น้อยนะ
ใช้ได้เหรอ
ดีมาก ดีดูแล้วแบบโห
เพลินนะ
คือซีรีส์ญี่ปุ่นเนี่ยน้อยแต่มากจริงๆ
อ่า
น้อยแต่มากแบบแบบเฮ้ยทำได้ไงอ่ะหนึ่งบทดี
อ่า อ่า
สองนักแสดงนี่แบบ ไม่ดูแล้วไม่เหมือนเขาเล่นหนังอะดูแล้วเหมือนแบบ คุณเอากล้องไปตั้งถ่ายถ่ายในสมมุติว่า สมมุติว่าฉากนั้นเป็นคาเฟ่เนาะเป็นร้านอาหารเหมือนคุณเอากล้องไปตั้งอะ
เออ อ่า อ๋อ
แล้วก็นักแสดงก็เหมือนกินไปคุยไป คุยน้นน้นนี้เชอะเชอะแล้วก็ตักข้าวกินข้าวก็เคี้ยวอยู่ในปาก แล้วก็พูดเหมือน นึกออกว่ามันไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าตรงไหนที่เป็นการแบบแสดงอะ
<laughs> อื
รู้สึกว่าเหมือนแบบมันมันดูแล้วมันเพลิน
ม แสดงว่าเล่นดีจริง
นะ แต่ป้าได้ดูบ้างหรือยัง
ไม่ได้ดูแต่มีแต่คนเขาชมมีเรื่องเนี้ยเออ
ยัง อ่าใช่นะเป็น อ่าซีรีส์ของอ่าญี่ปุ่นเนาะก็นำเสนอเรื่องราวของเอ่อคุณแม่ลูกหนึ่ง
เออ เออ
นะเป็นแม่วัยเลี้ยงเดี่ยวอายุในเรื่องเขาบอกเลยว่า สี่สิบเอ็ด ปี
อืม
นะชื่อว่าคิโยมิเอนโดะนักแสดงที่มารับเนี่ยคือคุณมิกาโกะอิชิคาวะ
อืม อืม
จริงๆเคยเห็นผู้กำกับไทยเนี่ยเขาเคยเอาภาพคุณมิกาโกะอิชิคาวะนักแสดงญี่ปุ่นคนนี้สมัยสาวๆมา
อืม
คือเหมือนกับเธอก็เป็นนักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่น
อืม
อ่าก็คือสมัยสาวๆก็หน้าตาจิ้มลิ้มตอนเนี้ย
อืม
สูงวัยขึ้นมาเนี่ยเป็นคนเป็นอ่าสาววัยกลางคนก็ยังดูมีร่องรอยของความเป็นแบบความน่ารักความสวย
อืม น่ารัก อืม
แต่ว่าในเรื่องนี้มารับบทเป็นคุณแม่นะเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกสาววัยรุ่น
อืม
นะแล้วก็ทำงานอยู่ในโรงแรม
อืม
แล้วก็ตอนนี้โรงแรมเนี้ยนะคนที่ไป ดูภูเขาไฟฟูจิก็จะไปเช็คอินโดยเฉพาะคนไทย
จริงเหรอ
ใช่แล้วดิฉันก็จะไปตามรอยเหมือนกัน
เหรอจะไปโรงแรมเนี้ยเหรอไอ้ยา
คือโรงแรมเนี่ยมันมันมีสถานที่อยู่จริง
ถึงว่าดูเรื่องเนี้ย
คือมีคนคือมีคนบอกว่าโรงแรมเนี่ยมันมีอยู่จริงแต่ว่าฉากที่ถ่ายในโรงแรมเนี่ย
อ่า อ๋อ เออเซตขึ้นมา
เป็นเซตขึ้นมา แต่ว่าข้างนอกเวลาถ่ายจากมุมข้างนอกเข้าไปอ่ะมันคือมันอยู่มันมีพื้นที่อยู่จริงๆ
อ่า อ๋อ เออเป็นโรงแรมขนาดเล็กใช่ไหมเออ
อ่า ใช่นะแล้วก็ในเรื่องเนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยเป็นเป็นอ่าเป็นเหมือนกับ
นั้นอืม
reception อ่ะ
อ่ะ
พนักงานต้อนรับในโรงแรมโรงแรมก็เป็นโรงแรมไม่ได้โรงแรมใหญ่อะไรเงี้ยเนาะแล้วเธอก็จะมีเพื่อนร่วมงานแน่นอนเธอก็จะมีเพื่อนร่วมงานอีก
อืม
สองสาม ชีวิต
อืม
แล้วหนึ่งในเพื่อนร่วมงานนั้นเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาว
<laughs>
คุณผู้ฟังคะ อยากให้ดูจริงๆเพราะนี่คือคอนเซ็ปต์มนุษย์ต่างดาวของคนญี่ปุ่น มันช่างแตก
มันเป็นไงมันตะมุตะมิเหรอ
ต่างจากคอนเซ็ปต์มนุษย์ต่างดาวของ ของอเมริของชาวยุโรป
เออ
นะมากๆแล้วมันตลกนะ
เออ เออ
คือเธอเนี่ยก็จะมีเพื่อนร่วมงานหนึ่งก๊วนถูกไหมอ่าแล้วเธอก็จะมีเพื่อนสมัยประถมมัธยมอีกหนึ่งก๊วน
เออ อืม
แล้วเพื่อนสมัยประถมมัธยมนี่แหละที่มันฮามาก
อืมอืม
แต่ละคนก็จะมีอาชีพต่างกันอย่างเช่นเป็นครูเป็นพยาบาล
อืม อืม
แล้วอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งจำไม่ได้แล้วก็เนี่ยก็จะมีกันอยู่ประมาณสี่คน
อืม
แล้วก็เป็นฉากเหมือนที่ดิฉันบอกก็คือว่าเขาก็จะต้องชอบไปนัดกินข้าวสังสรรค์น่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็นั่งคุยกันในร้านแล้วก็คุยกันอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาคุยญี่ปุ่นเนาะเขาเล่นน้อยแต่มากคือเวลาเขาพูดเขาจะไม่ค่อยอ้าปาก
อืม
ป้าได้ออกปะแล้วก็สีหน้าท่าทางเนี่ยมันดูไม่รู้ว่า กำลังพูดตลก
มันคิดยังไง
กำลังด่าเขาหรือ
เอ
กำลังประชดประชันหรือกำลังพูดจริง
อเออ
หรือกำลังพูดเล่นแต่พอเราดูแล้วเราจะรู้ว่ามันมันตลก
อ่า อืม
แล้ววิธีพูดเนี่ย คือเขาบอกด้วยนะว่าจริงๆ ถ้าคุณเข้าใจภาษาญี่ปุ่นอะ
อืม
ไอ้บทที่เขียนขึ้นมาบางอันเนี่ยมันคือใช่
ยิ่งตลกหนักขึ้นไปอีกฮะ
ยิ่งสอดอะไรล่ะเสียดสี
อ๋อ
หรือว่าแบบเป็นตลกตลกที่ใช้ถ้อยคำมาทำให้ตลก
อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อันนี้พอดีว่าดูแบบเป็นแปลเป็นไทย
อ่า
มันก็มันก็อาจจะมีบางอันที่มันดูแหม่งๆพอแปลเป็นไทย แต่ว่าก็คือเข้าใจว่าเออมันมันมันคือความตลกแล้วมันไม่ใช่ตลกแบบหัวเราะ
เออ มันตลกกันเหรอ เออ
<laughs> อย่างนี้นะ มันจะตลกแบบ
ฮึฮึ
เฮ้ย ตลกอ่ะ
เหรอ
เออดูแล้วแบบ
มีหลายคนพูดว่าเรื่องเนี้ยตลก
ใช่ มันเป็นหนังตลก
เออเหรอเออ
แล้ว คอนเซปต์มนุษย์ต่างดาวก็คือว่าให้ช่วยติดฟิล์มเอออยู่เป็นคุณเป็นมนุษย์ต่างดาวนี่ มนุษย์ต่างดาวชื่อคุณทากาฮาชิโคสุเกะโคสุเกะอยู่ใช้พลังติดฟิล์มโทรศัพท์มือถือให้ฉันหน่อยได้ไหม
อืม
<laughs> มนุษย์ต่างดาวบอกว่า
<laughs> มันติดไหม
พลังอันเนี้ยไม่มีอยากติดฟิล์มเนี่ยให้ไปที่ร้าน
อ่า <laughs>
เพื่อนเพื่อนก็บอกว่าไปถ้าไปที่ร้านฉันก็เสียตังค์สิแต่ฉันน่ะมียูเป็นเพื่อนนะ ฉันมีเพื่อนเป็นถึงมนุษย์ต่างดาวทำไมไม่ติดฟิล์มให้ฉันล่ะ
เออเออ
อันนี้ก็ไม่อยากแบบขัดใจเพื่อนอะติดให้ก็ได้ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช้พลังมนุษย์ต่างดาวอะไรหรอกก็ติดปกติ
เออ
คือมนุษย์ปกติก็ทำได้ คือมันตลกอะไรแบบเนี้ย
แล้วมันมาได้ไงอีมนุษย์ต่างดาวเนี่ย
อ่ะไปดูเอา
เอาเหรอโอเคโอเคโอเค
เออ เห็นไหม
ฉันเนี่ยนึกถึงเรื่องจูนส์ที่ที่เคยรีวิวอ่ะ
อ่ะที่มาจาก
เออเป็นหนังฝรั่งอ่ะอยู่ดีก็จานบินหล่นตุ้มลงมาที่สวนหลังบ้านชายชราคนหนึ่ง
คล้ายๆอันนี้ก็คล้ายๆ ก็จะเหมือนกับว่ามีประวัติ
อืม
คือเหมือนกับเขาว่าเป็นแค่ลูกครึ่งนี่
ไม่
อ่ะ
อ๋อลูกครึ่งมนุษย์ต่างดาวกับคนเหรอ
ใช่
แหม
น่าจะรีวิวพร้อมกันใช่ไหม
ไม่ใช่
มา
ใครเป็นพ่อใครแบบพ่อ
ไป ไปดูเอานะ แต่ว่ามันตลกนะ แล้วมันก็จะมีความแบบ
อ๋อลูกครึ่งเหรอ
มันก็จะมีความแบบ มันเป็นญี่ปุ่นจริงๆอ่ะป้ามันเล่นแบบ มันเล่นน้อยแต่มาก มันจะมีความเอะอะมะเทิง มันจะมีความแบบ
อืม
มันจะมีความแบบตลกอ่ะ มันตลกจริงนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตกโดนตกมากๆก็คือ ฉากสวยนะภูเขาไฟฟูจิซอฟต์พาวเวอร์แบบสุดติ่ง
เดี๋ยว โอ้ยคนไทยก็ไปเที่ยวฟูจิกันแทบจะแบบเท่าที่รู้จักเขาก็รู้จักกัน
เอ อ อันนี้สำหรับคนไม่เคยไปไงใช่ไหมแล้วก็ดู
อ๋อเดี๋ยวก็จะไป
อ่าแล้วก็ดูแล้วก็แบบโหสวยนะ แล้วก็ดูความความเป็นความรักในสถานที่ใช่ไหมความเป็นญี่ปุ่นอะความรักใน
อืม อืมเขาภูมิใจในประเทศเขาภูมิใจในฟูจิใช่ไหม
อ่า ความอ่า อ่า ไปดูเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมันก็จะสอดแทรกอะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆแล้วมัน
เออ อ๋อ เฮ้ยขอถามหน่อยแล้วไอ้ไอ้มนุษย์ต่างดาวนี่หน้าตามเป็นไงอะ
อืม ก็หน้าตาเหมือนเราเนี่ย
เหมือนคนอ๋อเพราะไม่เป็นลูกครึ่ง
เออ ใช่
อ๋อ มันมีอะไรพิเศษไหมอ่ะ
ก็มีพลัง
มีพลังแต่หน้าตาเป็นคน
วิเศษอ่ะ เออก็เป็นทุกเขาก็จะกระซุบซุบซิบกันบอกว่าดูแล้วไม่น่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวได้เลยนะคุณทาคาฮาชิจะเป็นได้ยังไงอย่างเงี้ยแต่ก็จะเป็นได้นะเนี่ยเขามีพลังอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะไปดูเอานะแต่ว่าแต่ว่าเขาจะมีพลังที่พอสมมติว่าเราใช้พลังทำอะไรเข้าไปสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อ อ๋อ อืม
จะหมดแรง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นต้องไปแช่บ่อน้ำร้อน
อุ๊ย
<laughs> ญี่ปุ่นปะล่ะเห็นไหม
ออนเซ็นโอ
เออขายออนเซ็นอีก
้ยเออ
อ่าญี่ปุ่นไหมล่ะต้องไปแช่น้ำร้อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะมันก็เลยแบบ อ๋อดูแล้ว
ไปชาร์จแบตที่ในออนเซ็นโอ้พ่อคุณ
ดูแล้วก็อยาก ดูแล้วก็เอออยากไปแช่บ้างไม่ได้ต้องการพลังอะไรแต่ดูดูแล้วมันแบบ
อ่า นี่ซอฟต์พาวเวอร์ชัดๆจะดูแล้วแพ็คกระเป๋าไปเลยแล้วต้องไปที่เอ่อดูภูเขาฟูจิ
ก็ถึงบอก แล้ว เขาเอาไปผูกกับมนุษย์ต่างดาวชาวญี่ปุ่นได้ยังไงคิดดูดิเดี๋ยวไหม
โตเกียว นั่นดิ นั่นดิ
<laughs> แล้วก็มีฉากที่แบบว่า
อืม
เพื่อนก็มาถามว่าถามมนุษย์ต่างดาวว่าแล้วยูมีพลังเหมือนในหนัง อี ที หรือเปล่า
เออเออเออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ตลกอ่ะมันคือแบบ
เออ
มันก็มีความผูกเอาเรื่อง
โอ้ยอีทีนี้ถือว่าเป็นกิมมิกอะเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวอะ
เพราะทุกคนพอพูดถึงอีพอพูดถึงมนุษย์ต่างดาวก็จะนึก
เป็นมนุษย์ต่างดาว ที่ ที่น่ารัก
นึกถึงภาพแบบนั้นไง
เออมันไม่ใช่แบบเอเลี่ยน
เออ
เออแบบน่ารักน่ารักเนี่ยต้องอีที
เออ ก็บอกว่าไม่ใช่ผมแบบผมเป็นมนุษย์ต่างดาวแต่ผมเป็นแบบเนี้ย <laughs> ผมเป็นคนปกติแบบเนี้ยแต่ว่าผมมีพลัง
เป็นลูกครึ่ง
แต่มันตลกอ่ะอยาก
ฉันชอบตรงมันเป็นลูกครึ่งเนี่ยแหละ
อยากให้ป้าไปดู จริงๆมันตลก
<laughs> กี่ตอนจบนะ
สิบตอนแต่ดูดูเพลินมากมีมีความสุขสนุก
อ๋อ เออ เออเออเออ
ดูแล้วมันแบบมันญี่ปุ่นญี่ปุ่นเออนะฝากไว้นะ
เออ เออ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 
The Hot Spot นะอ่ะเดี๋ยวหมดหนังของดิฉันละเดี๋ยวไปดูหนังของป้าค่ะ
อืม จะมัวแต่หัวเราะแบบของพลอยไม่ได้มันจะต้องมันคิ้วขมวดกับฉันอ่า
ทำไม โอ้ยตายแล้ว
CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
เชิญค่ะป้า
Seobok มนุษย์อมตะ
อ่าซีรีส์ไหม
ให้เสียงโดยพันธมิตร <laughs> อันนี้กำกับโดยคุณอียงจูหนังเรื่องนี้นะเก่าแล้วตั้งแต่
<laughs>
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ช่วง
อ๋อเป็นหนัง
มันเป็นหนังช่วงที่โควิดน่ะหนังเรื่องนี้เลื่อนฉายเพราะโควิดนะ
อืม อืม
ซึ่งจริงแบบโอ้โหฉันน่ะเฝ้ารอแล้วแล้วพลาดเนี่ย เรื่อง Seobok
อ่ะ
รู้จักกงยูใช่ไหมล่ะ
แน่นอน
นั่นแหละกงยูเล่น
อะไรนะสามีลมหายใจแห่ง
เล่นคู่ ลมหายใจแห่ง
แห่งภาคพื้นเอเชีย
<laughs> กงยู แต่มันก็มีลมลูกใหม่ก็คือพักโบกอมรู้จักว่าพักโบกอมอ่ะน่ารักมากน่ารักมากนี่แหละฉันน่ะเป็น
อ่าเคยได้ยิน
แฟนคลับพักโบกอม
อืม
นะอ่ะ ก่อนที่จะพร่ำเพ้อเรื่องความหล่อของนักแสดงทั้งสองคนนี้ <laughs> เราก็ต้องมาเล่าเรื่องย่อ มันเป็นแอคชั่นไซไฟ
จริงๆก็ไม่ต้องดูอะไรมากแล้วเราดูพระเอกก็จบอะนะเรื่องย่องเรื่องย่อแล้ว
นะ ฉันไม่อยากจะพูดว่าใช่ <laughs> ฉันไม่อยากจะพูดว่าใช่
เออ
มันคือสิ่งนั้น
บางทีเราก็ไม่ได้ต้องการเหตุผลอะไรที่มากไปกว่า
มันตอบโจทย์ เออ
ดูของสวยของงาม
มันตอบโจทย์มนุษย์ป้าอย่างฉัน
แค่นั้นแหละ
ฉันนั่งดูไปยิ้มไป เอ้ย มีความสุขไอ้แต่เรื่องเขาเจ๋ง
เออ
เรื่องเขาเจ๋ง
อ่าเผอิญเรื่องเขาเจ๋งด้วย
เรื่องเขาเจ๋งอ่า Seobok Seobok มนุษย์อมตะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการโคลนนิ่งมนุษย์อ่ะ
อืม
จริงๆแล้วเรื่องนี้ ฉันมีความรู้สึกว่ามันไม่ไกลเกินตัวเลยนะ
แน่นอน
ได้ยินข่าวเรื่องการโคลนนิ่งสุนัขชื่อน้องพระแพงมะพระแพงหมายเลขสองออกทีวีโหนกระแสเลย
แต่ได้ยินแต่ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่แต่แต่ได้ยินข่าวว่ามีการแบบเอาสุนัขไปโคลน
เออ ใช่ หกล้าน หกล้านได้ได้ได้ลูกรักกลับคืนมา
อืม
คือคือแบบเฮ้ย มันใกล้ตัวมากแล้ว
อืม
ฉันมีความรู้สึกว่า
มนุษย์
คงมีการแอบทำในที่ใดที่หนึ่งในโลกใบนี้
แน่นอน
การันตีเลย คือถ้าถ้าสุนัข อันนี้คือทำในเชิงธุรกิจแล้วอ่ะเป็นที่เปิดเผยมันไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปอ่ะ
อืม อืม
เอามาออกทีวีน้องพระแพงหมายเลขสองน่ารัก
อีกหน่อยก็ทำเป็นธุรกิจได้ขาย
อันนี้คือเป็นธุรกิจแล้วไงหกล้านแล้วไง
เออ วางเงินมาหกล้านเราจะโคลน
ดังนั้นการโคลนนิ่งคนมันอาจจะมีเหตุผลหลายอย่าง
สัตว์เลี้ยงให้ อืม
เยอะแยะทีนี้ไอ้การโคลนนิ่งคนมันเป็นแบบ
อืม
มันจะเป็นเรื่องที่มันต้องถกเถียงกันในเชิงจริยธรรมจริยธรรมนี่แบบมัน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 
มันก็พูดเรื่องจริยธรรมอืม ศีลธรรมจริยธรรม
ศีลธรรมจริยธรรมหรือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์
อืม
บางทีมันก็ช่วยคนน่ะ
อืม
เคยคุยกับเพื่อนเขาเรียนไบโอเทคนะแล้วก็บอกโอ้ยสาขานี้มันท้าทายพระเจ้าเหลือเกินลบหลู่พระเจ้าบอกฝันไปเถอะฉันน่ะสาขานี้มันเพื่อช่วยโลก
อืม อ่าใช่ อืมลบ
ข้าวปลาอาหารมันไม่พอกินพอทำไบโอเทคโนโลยีมันมันมาแล้วกินกันอร่อยเหาะไปเลยสบายอืมมันมันดาบสองคมมันมัน
ก็ต้องมาทำมาเพาะอะไรเงี้ย อืม ก็ ก็มุมอีกมุมหนึ่งมองคนละมุม
เออจริงจริงจริงอ่ะมาเข้ามา Seobok ต่อ คือเปิดฉากมาคุณกนยูน่ะเขาชื่อมินจีฮอนนะ มินจีฮอนเนี่ยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่พิเศษแบบพวกสายลับทำลับทำนู่นนี่นั่นแบบบูบูอ่ะนะ ก็ได้รับภารกิจว่าจะต้องพา Seobok Seobok ที่แสดงโดยน้องพักโบกอมน่ารักนี่แหละ อ่า
แหมทำไมมีคำขยายยาวจังเออ
<laughs> เยอะเออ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  ซึ่งเป็นมนุษย์โคลนร่างแรกของโลกเนี่ย จะต้องพาพาไอ้เจ้า Seobok เนี่ยหนีหนีไปจากห้องแลบคือหนีไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าถูกคุกคาม ถูกทำร้าย เนื่องจากว่าไอ้เจ้า Seobok เนี่ย มันมีคุณลักษณะพิเศษก็คือไอ้ไอ้ไอ้เจ้า Seobok เนี่ยเติบโตแต่ในห้องแลบ
อืม
คือชีวิตเขาก็อยู่แต่ในห้องแลบอะแต่ว่าเขาจะต้องมีการเติมสารเคมีอะไรบางอย่างเข้าร่างเขาเพื่อให้เกิดการเติบโตและคุณสมบัติของเขาก็คือ ตัวเซลล์กระดูกสันหลังเนี่ยมันสามารถเป็นยาอายุวัฒนะได้ มันโคลนโคลนเจ้า Seobok มาเพื่อสิ่งนี้
อืม
เพื่อที่จะใช้เป็นยาอายุวัฒนะสำหรับอภิมหาเศรษฐีบางคนที่มีเงินพอที่จะซื้อเทคโนโลยีตัวนี้ได้
อืม
แต่ว่ามันก็มีการแบบเหมือนช่วงชิงกันน่ะ ดังนั้นไอ้เจ้ามินกีฮอนน่ะก็จะต้องพาเจ้า Seobok เนี่ยหนีหนีไปตั้งหลักที่อื่นก่อนทีนี้ในเรื่องอ่ะก็เหมือน เหมือนแอคชั่นไซไฟทั่วๆไปมีการหนีมีการไล่ล่า ก็แบบดูดูธรรมดาธรรมดานะมีไล่ล่าแอคชั่นเออใช้พลังพิเศษฟาดฟันกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
Seobok มีพลังพิเศษด้วยนอกนอกจากว่าไขกระดูกเป็นยาอายุวัฒนะแล้วเงี้ย
อืม
แต่ว่า สไตล์หนังเกาหลีนะเหมือนเราดูหนังซอมบี้ไอ้ Train to Busan เงี้ยถ้าเป็นฝรั่งมันจะแบบเน้นแอคชั่นเน้นอะไรใช่ไหมแต่ Train to Busan มันเอาจับดราม่ามาด้วยอ่ะ
อืม อืม อืม
แบบดิ่งเลยอันนี้ก็เหมือนกัน
โอ้สนุกมากนะ Train to Busan อะจิกหมอนแบบลุ้นจำได้ว่าลุ้น
ถูกเรื่องนี้ เออแต่มันมีความเป็นดราม่ามันมีความเป็นมนุษย์แทรกเข้ามาซึ่งเรื่องเนี้ย
อ่า อ่า
เรื่องเนี้ยไอ้ดราม่าเนี่ยมันหนักมันเข้มข้นเลยนะคือมันเป็นการตั้งคำถามกับชีวิตกับความตายอ่ะ
อืม
คือมันจะมีการพูดว่าเออ ความตายเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของความเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์ ตายต้องตายทุกคนมันเกิดมาต้องตายการใช้ชีวิตอยู่ เพื่อที่จะแบบให้มันมีคุณค่าก่อนที่เราจะตายอ่ะมันมีความหมายไง
อืม อืม
ทีนี้ถ้า ถ้าเราไม่ตายอ่ะบางทีชีวิตมันก็ไม่มีความหมายมันก็จะอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่รู้จะอยู่ไปอะไรอารมณ์เหมือนเหมือน นึกออกว่าเออ
อ่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมมัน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 จะต้องมีช่วงเวลาที่มันเฉพาะของเราในการใช้ชีวิตเพื่อทำให้ชีวิตเนี้ยมันมีความหมายขึ้นมา
อืม
ดังนั้นมันจะมีฉากที่คือโดยทั่วไปตอนที่ Seobok มันอยู่ในแลบเนี่ย มันจะเป็นฉากที่นั่งมองทะเลซึ่งเป็นโปรเจคเตอร์
อืม
โปรเจคเตอร์แล้วก็ฉายภาพทะเลเป็นภาพทะเล fake fake ปลอมๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะเออก็เป็นภาพ วิดีโอออกมาอย่างเงี้ยเขาก็นั่งดูของเขา ไม่มีลมปะทะไม่มีอะไรแต่พอมันหนีออกไปแล้วเนี่ยมันได้ไปเจอทะเลจริงๆแล้วก็นั่งไอ้ฉากนั้นเราว่าสำหรับพี่นี่แบบชอบมากคือฉากนั่งคุยกับ
อืม
กับมินกีฮอนอะที่เป็นสายลับอะสองคนนั่งคุยกันแล้วก็
อืม
เออ ฉันจะอยู่ไปทำอะไรเนี่ย
อืม
ฉัน มัน มันมีความหมายยังไง ชีวิตมันมีความ คือ
คุณค่าของชีวิต
คุณค่าของชีวิต มันเป็นการนั่งถก
ปรัชญา
ปรัชญาปรัชญาเลยของชีวิตแบบเงียบๆ
ของการใช้ชีวิต
นิ่งๆ กับทะเลของจริง
น้อยแต่มากไหม
อืม ใช่ฉากนี้เจ๋งจริง
นะ
ฉากนี้แบบชอบมากเลยนะ
อืม
รวมทั้งฉากที่เจ้า เจ้า Seobok ได้หนี หนีออกจากห้องแลบใช่ไหม พอหนีออกจากห้องแลบเนี่ย
อืม
มันไม่เคยเจอชีวิตโลกภายนอกอ่ะ นักแสดงอ่ะมันจะเล่นแบบดูตาแป๋วๆ มันใสซื่อบริสุทธิ์เหมือนเหมือนเด็กอนุบาลไปโรงเรียนครั้งแรก
อืม หล่อ
จี
เออ
<laughs> ซับน้ำหมาก
อยากให้คุณผู้ฟังได้เห็นลูกตาของป้าหมูนะคะโอ้โหเป็นประกาย
<laughs> เอ้ยมันเล่นดีจริง เออ คือ คือเจ้าพักโบกอมเล่นดีไง คือถ้า ถ้าเล่นแบบใสซื่อบริสุทธิ์มันก็เป็น และเล่นตอนบทโหดน่ะ บทโหดนี่ก็โอ้โหหน้าแบบโรคจิตเลยอ่ะ
อ่าโบ้ยอ่ะ
เอ้ยมันก็เจ๋งกันนะ
เออ อ่า
ถือว่าดูนักแสดงสองคนคุ้ม <laughs> แต่นอกเหนือจากนั้นก็คือ
ดีไปหมด อ่าแค่นั้นล่ะ แค่อยากจะบอกแค่นั้นล่ะอ่า
<laughs> นอกเหนือจากนั้นก็คือเรา เรา เราได้ตั้งคำถามกับ กับการใช้ชีวิตของมนุษย์เหมือนกันนะ ว่า เอ้ย
อ่า
จริงๆเรา เราไม่แน่ไงต่อไปอะว่าเราจะมีมนุษย์โคลนนิ่งไหม
อืม อ่ะมีอยู่แล้ว
มันไม่แน่ มันคิดว่ามีอยู่แล้วอะแล้วตัวโคลนนิ่งอะเขา
เออ แน่นอน
เขาคือชีวิตไหม
อีกหน่อยอาจจะต้องสร้างมนุษย์ขึ้นมา
เราคิดว่า
เพราะมนุษย์น้อยลง
ก็ไม่
ที่สร้างมาอาจจะไม่ใช่มนุษย์หรืออาจจะเป็น robot
ก็ไอ้ก็ทำก็ทำตามธรรมชาติไม่ดีอะ
ก็คนไม่ทำแล้วไง
อ๋อ
ไม่รู้
ทำกันมันกว่าเปล่า
เดี๋ยวออกอากาศได้ไหมเนี่ย
<laughs> เป็นธรรมชาติไง
นะไม่รู้ไงเอาเอาอย่างหมายถึงว่าธรรมชาติแต่เราไม่อยากคนก็มีลูกน้อยลงเห็นไหมล่ะ
เออ เออ เออ
เขาอาจจะไปใช้วิธีผลิตเป็นเด็กหลอดแก้วเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็มันก็คือจริงๆมันก็
เออมัน มันมันมัน คือโลกโลก
เป็นหนึ่งในการโคลนนิ่งหรือเปล่าเด็กหลอดแก้ว
โลกอนาคตมัน มันเป็นอะไรที่พยากรณ์ยากเหมือนกันนะเรื่อง
อืม
เรื่อง เรื่องในอนาคตว่ามันจะยังไง มัน คือเราไม่นับที่แบบว่า เฮ้ย โลกร้อน โลกระอุแล้ว แต่จำนวนประชากรที่มัน มัน มันลดน้อยลงด้วยอะ
อืม
ประชากรรุ่นใหม่ที่มันลดน้อยลง เฮ้ย เราจะ เอ่อ ประชากรส่วนใหญ่จะเป็นคนแก่ทั้งหมด มันจะยังไง มัน มันก็ไม่ได้ หรือว่าการโคลนขึ้นมาเพื่อที่จะเอาอวัยวะ
บางอันมาใช้
ใช่ใช่ใช่ คิดว่านะ การโคลนนิ่งที่เอาอวัยวะ
อืม บางส่วน
บางส่วนเพื่อชดเชยหัวใจอย่างเงี้ย
อืมแต่ถึงเวลาตอนนั้นเรามนุษย์เราอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไหมอ่ะ
ไม่แน่
อ่า
คนรวยรวยมากๆเขาก็อาจจะสร้างสิ่งแวดล้อมของเขาขึ้นมา
อาจจะอยาก อ่าไม่รู้เออเออ
เออเออนึกออกว่าเอออารมณ์มันก็พูดยากเหมือนกันนะ
อืม
แต่แต่เราชอบหนังไซไฟตรงที่แบบว่ามันเป็นเรื่องของการพยากรณ์อนาคตนะแล้วมันทำให้คนเนี่ยมันตระหนักนะมันมันแบบเหมือนเหมือนยั้งขึ้นมาเอ้ยแทนที่เราบอกเฮ้ยดีสิคนยิ่งเราได้นู่นนี่นะอ้าว
จริงๆก็ไปประกบกับ Black Mirror อาทิตย์ที่แล้วได้ก็เป็นเรื่องของเนี่ยแหละเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์
ใช่เลย ใช่ใช่ ความตาย
แล้วก็เรื่องของมนุษย์
ชีวิตความตายอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์กับศีลธรรมปรัชญามันไปคู่กันหมดเลยนะ
อืมชีวิต อืม
เออโอ้ยน่าสนใจอันเนี้ยดูได้ใน Netflix ตอนแรกอาจจะดูที่ในโรง
อ่า
ดูไม่ทัน
อ่า
อืม
ออกมาซะก่อนอ่าไม่เป็นไรนะเขาทั้งสองก็มาอยู่ในด้านจอ Netflix แล้วนะป้าก็ยังคงยิ้มกรุ้มกริ่มอยู่อ่ะผู้ฟังเอาไปดูแล้วกันนะชื่ออะไรนะ
<laughs> Seobok
Seobok
มนุษย์อมตะเออ Netflix มี
อ่ามนุษย์อมตะ กดดูได้เลยนะเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องอะไรยังไงไม่เป็นไรนะพระเอกหล่อพอละ
กดดูเลย รู้เรื่องเรื่องง่ายๆจริงๆฉากแอคชั่นเราว่าไม่ไม่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่ว่าฉากฉากฉากที่มันนั่งคุยกันน่ะแล้วถกปรัชญาชีวิตถกถกเรื่องราวว่าเฮ้ยชีวิตมันคืออะไรมันเราเกิดมาทำไมโอ้มันมีความหมายมาก
รู้ ต้องไปดูฉากตาแป๋ว อ่าอ่า เออ อ่ะ
มากๆเลยเรื่องเนี้ย
ฝากไว้ละกันนะคะวันนี้สองเรื่องสองรสดูได้ใน Netflix ทั้งคู่นะอ่ะหมดเวลาแล้วนะคะยังไงลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
อ่า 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 สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย